หนึ่งหมื่นหกพัน ห้าร้อยคนดู ขอหนึ่งนาทีนะคะ อ่า อะไรเหรอ ฮะ ล้มเลยไม่เป็นไร ได้แล้ว หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยคนดู ลูกค้าขา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันคนดู สวัสดี หนึ่งหมื่นเจ็ดพันคนดู ใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย หนึ่งกำลังจะให้แนวทางรัฐบาลไทย งวดนี้หนึ่งขอความกรุณา หมื่นเจ็ดพัน คนดูกรุณาดูให้จบ ดูให้จบก่อน ไม่ใช่ลูกค้ามาปุ๊บเห็นแล้วแคปแล้วไปเลย และลูกค้าไม่เข้าใจลูกค้าจะกลับมาด่าหนึ่งทีหลังไม่ได้นะคะหนึ่งมีตัวเน้นของหนึ่งนะคะ ลูกค้าหลายคนที่ไม่ถูกหวย เพราะไม่เคยดูจนจบ หรือไม่ดูจนเข้าใจหนึ่งให้เลขเสร็จแล้วลูกค้าจะออกไปไหนหนึ่งไม่ว่าเลยค่ะหนึ่งไม่ว่ากัน แต่หนึ่งขอแค่ลูกค้าเข้ามาดูไลฟ์สดหนึ่งแล้วดูให้จบ ไม่ใช่เห็นแว็บเดียวกูไปเลย ลูกค้าฟังหนึ่งก่อนนะคะ โอเคไหมลูกค้าจะได้ถูกหวยนะคะ ไม่ใช่กูดูอย่างเดียวกูไม่ฟังอะไร ลูกค้าโดนแดกนะคะ รู้จักคำว่าโดนแดกไหมคะ สะกดเป็นไหม ถ้าลูกค้าไม่ได้เป็นลูกเพจหนึ่งลูกค้าน่าจะชินกับคำว่าโดนแดก แต่ถ้าลูกค้าเป็นลูกเพจหนึ่งลูกค้าจะชินกับคำว่ารวยมากกว่า นะคะอ่ะ ฟังนะลูกค้าจ๋าหนึ่งจะให้ตัวเน้นนะคะ รัฐบาลไทยงวดนี้ลูกค้ารอมานานมากนะคะ ว่าหนึ่งเน้นตัวไหน ฟังให้ดีเลยค่ะว่าเลขธูปยังไม่มีการจุด เลขธูปยังไม่มีการจุด ยังไม่มีการปล่อยเลขธูปปู่ ยังไม่มีการขอเลขธูปปู่ ยังไม่มีการจุด เพราะฉะนั้นเลขที่มันเกลื่อนกาดกระจายอยู่ตอนนี้คือของปลอม ของจริงมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวค่ะ ใครรอรอตัวเน้นแป๊บเดียวลูกค้าขาขอให้รอได้ ขอให้รอได้ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย คนดู หนึ่งจะให้ตัวเน้นแล้วนะคะ เม็ดเดียวรัฐบาลไทยตัวงวดนี้แล้วก็จะมีเลขทูบนะคะ แต่จะมีตัวเน้นสามหางลูกค้าตัวเน้นจะมีสามตัว งวดที่แล้วหนึ่งเน้นอ่า หนึ่งสาม ใช่ป่ะหนึ่งสามสามศูนย์แล้วก็เออหนึ่งสามหนึ่งศูนย์แล้วก็เจ็ดแปด งวดนี้หนึ่งมีตัวเน้นให้ เราจะไปตัวเน้นทีละตัวนะคะ เราจะไปตัวเน้นทีละตัว ฟังนะ หนึ่งอ่ะให้เป็นเพียงแค่แนวทางเลขเข้ามาหกงวดติดแล้วนะคะเลขเข้ามาหกงวดติดแล้วแนวทางของหนึ่งจะมีแนวทางที่ให้ดูเมื่อกี้นี้แล้วก็จะมีเลขธูปปู่แต่ตัวเน้นหนึ่งกำลังจะให้ลูกค้าแคปหน้าจอตัวเน้นนะคะว่างวดนี้หนึ่งเน้นตัวไหนนะคะว่างวดนี้หนึ่งเน้นตัวไหนลูกค้าท่านใดมองว่ามันเยอะตามไม่ได้ลูกค้าปล่อยผ่านใครมองว่าไม่เยอะตามได้ตัดเล่นได้ลูกค้าตามได้เลยชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านหนึ่งให้เป็นเพียงแค่แนวทางไม่สามารถบังคับให้ใครมาซื้อได้ไม่สามารถบังคับให้ใครมาตามได้ลูกค้างวดนี้หนึ่งขออนุญาตให้ตัวเน้นนะคะ แล้วใครที่อยู่ในกลุ่มนะคะเดี๋ยวจะมีตัวเน้นลงให้ในกลุ่ม จะมีตัวเน้นลงให้ในกลุ่มต่างหากนะคะเพราะว่าสาเหตุที่หนึ่งไม่ได้เอามาไลฟ์แจกทั้งหมดต้องขออนุญาตแจ้งก่อนหนึ่งไม่ได้กักนะแต่หนึ่งเสียความรู้สึกกับลูกค้าลูกค้าส่วนใหญ่เข้ามาดูเป็นลูกเพจเข้ามาดูไลฟ์สดเสร็จปุ๊บพอได้เลขออกเลยคือไม่อยู่ฟังกันเลยอ่ะมันออกเร็วไปมันออกไวไปจนเรารู้สึกเราเสียใจงวดที่แล้วเลขธูปปู่มาบนล่างหนึ่งรู้สึกหนึ่งแบบโหแบบคนหายไปสองสามหมื่นคนอย่างเงี้ยหนึ่งเลยรู้สึกแบบเออกูจะไม่ไลฟ์แจกแล้วเออหนึ่งก็เลยเลือกที่จะลงให้สมาชิกในกลุ่มก่อนแล้วก็จะจะยังไม่แจกให้กับ ให้กับเอ่อคนที่มาดูไลฟ์สดนะคะจะลงให้กับในกลุ่มก่อน สวัสดี สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ลูกค้าขารัฐบาลไทยของแท้ของจริงของหนึ่งมีแค่ตัวเดียวคือตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ตัวเน้นกันสามหางลูกค้ากรุณาดูตัวเน้นให้ครบให้จบก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาโวยวายนะคะว่าทำไมไม่ถูกไม่เห็นได้กับเขาไม่เห็นเลยเห็นแค่นี้เห็นแค่นั้นนะคะดูให้ครบก่อนนะคะลูกค้าขาอันนี้เป็นเม็ดเดียวของจริงค่ะไม่มีเพิ่มเติมลูกค้าคนที่ไปคนที่ไปแคปว่ามีเลขปิงปองเลขทูบออกมาแล้วเลขทูบหนึ่งยังไม่ได้จุดค่ะหนึ่งยังไม่ได้จุดค่ะเลขทูบต้องรอก่อนยังไม่ได้จุดนะคะเดี๋ยวเราจะไปที่ตัวเน้นกันต่อนะลูกค้าค่ะอันนี้คือของจริงนะคะอันนี้คือของจริงนะคะเดี๋ยวเราจะไปที่ตัวเน้นกันต่อตัวเน้นมีสามหาง เอา ปากกา เอาไหมคะ จะให้แคปเอาเนาะต้องเอาให้อะไรก็ต้องเอา ต้องไม่ดื้อกันต้องเอาทุกอย่างให้อะไรก็ต้องเอาเอาไปก่อน ให้อะไรไม่รู้เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ไม่เห็นนะคะ <laughs> หนึ่งเห็นนะคอมเมนต์นะแต่ว่าบางทีหนึ่งอ่านไม่ทันนะคะ แคปหน้าจอค่ะ เอาเร็วๆเร็วๆมีเวลาให้แคปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอาทำไมไม่ถึงสิบล่ะเออให้แค่นี้แหละ ให้แค่แปดนี่แหละ ดาดีดาดีดา รักเร็วให้เลยก็ <laughs> เอ้ยหลีโตลูกค้าข่อยคือจะฮักคัก ก้าวเข้าสู่งวดที่เจ็ด ก้าวเข้าสู่งวดที่เจ็ด งวดที่เจ็ดต้องมา ใช่ไหม ใช่ไหมงวดที่เจ็ดต้องมาใช่ไหมคะ เรามันคนปังอยู่แล้ว เรารอรับตังค์ลูกค้าใครเงินน้อยงบน้อยเล่นแค่ตัวเน้น ใครเงินน้อยงบน้อยนะเล่นแค่ตัวเน้นพอแล้วหนึ่งให้ไม่ได้ให้เยอะเลยลูกค้าจริงๆแล้วเล่นทุกตัวมันก็ไม่ได้แบบ เออ เอาตลอดของแกไม่ให้ ใช่ไหมพี่จิ ให้อะไรมาเอาหมดแหละพี่จิบอกเอาไว้ก่อน เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนะคะตัวเน้นเหลืออีกตัวหนึ่งนะคืนนี้เจอกันในกลุ่มตัวเน้นเหลืออีกตัวหนึ่งคืนนี้เจอกันในกลุ่ม มาวนหนึ่งรอบสุดท้ายก่อนปิดไลฟ์สดค่ะลูกค้าลูกปู่ขาขอให้คนที่บูชาปู่ไปขอให้ลูกเพจขอให้สมาชิกในกลุ่มปังๆในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะปู่ขาให้เขามีเงินกลับบ้านไปเที่ยวสงกรานต์ไปกินข้าวกับครอบครัวนะคะปู่ขา ใครจะบูชาปู่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรี งวดที่เจ็ดเราต้องมา เราต้องมาอยู่แล้ว เรามันคนมั่นมั่นเรามันมั่นหน้ามั่นโหนกอยู่แล้ว นะคะ หนึ่งก็ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางอะค่ะหนึ่งไม่ตรัสรู้เลขมันหกงวดแล้วหนึ่งก็พูดคำเดิมว่าหนึ่งไม่รู้ว่าเลขมันจะออกอะไร หนึ่งไม่รู้ว่ามันจะมาตัวไหน แต่หนึ่งให้เป็นเพียงแค่แนวทางลูกค้าชอบลูกค้าก็ตามลูกค้าไม่ชอบลูกค้าก็ปล่อยผ่าน หนึ่งให้แค่แนวทางเท่านั้นหนึ่งไม่สามารถบีบบังคับบังคับบีบคอให้ใครมาซื้อได้ นะคะ